ສະບາຍດີທຸກໆຄົນ ມື້ນີ້ຈະພາມາເຮັດຂອງຫວານ สังขยาข้าวเม่าแຊบๆหอมๆ เฮามาเบิ่งวัตถุดิบและเครื่องปรุงเฮามี กะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาลปี๊บ สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือ หนึ่งบ่วงชา ใบเตย หกใบ ตัดเป็นท่อน ไข่เป็ด สี่หน่วย ไข่ไก่ สี่หน่วย
ทุกคน
สามารถเอาแต่ไข่ไก่ก็ได้เด้อเจ้า แต่เฮาอยากให้สีมันงามและก็เข้มข้น เฮาก็เลยเอาไข่เป็ดมาผสมนำ เฮามาเริ่มเฮ็ดสังขยาก่อน ตอกไข่เป็ดไข่ไก่ลง ให้ตอกใส่ถ้วยก่อนเด้อเจ้า เพราะว่าย้านว่าไข่มันเน่า เกลือ น้ำตาลปี๊บ กะทิ ใบเตย ให้พยายามยองใบเตยไปพร้อมเพื่อดับกลิ่นคาวของไข่ จากนั้นเกียมเอาแพรขาวมาตองใส่ ถ้าอยากให้เนื้อเนียน ตองประมาณสองหาสามรอบเด้อเจ้า แล้วตักฟอดออกให้หมด จากนั้นปะไว้ประมาณห้านาที แล้วจึงค่อยมาตักฟอดอีกเทื่อหนึ่ง ต่อไปเราจะมาเบิ่งวัตถุดิบและเครื่องปรุงที่จะใส่ข้าวเม่า ข้าวเม่าครึ่งโล น้ำกะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำตาล สามบ่วงแกง เกลือ หนึ่งบ่วงชา สำหรับน้ำตาลนี่เราเพิ่มได้ตามความต้องการโลดเด้อเจ้า ต่อไปข้างหม้อซึ้งขึ้น เอาใบเตยลง ใส่ไฟปานกลาง ให้เราเอาข้าวเม่าไปล้างนึ่งน้ำเสียก่อน จากนั้นตักใส่กระทะที่เตรียมไว้ แล้วจึงเอาไปนึ่งประมาณห้านาที ในขณะที่เรารอท่านั้น เรามาเฮ็ดส่วนผสมที่จะเทใส่ข้าวเม่าเสียก่อน เอาน้ำตาล เกลือ กะทิ มาคนส่วนผสมให้เข้ากันจนละลาย หลังจากที่เรานึ่งข้าวเม่าได้ห้านาทีแล้ว เราก็เอาน้ำกะทิที่เราผสมอยู่นั้นมาถอกใส่ข้าวเม่า จากนั้นให้คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วนึ่งต่ออีกห้านาที หลังจากข้าวเม่าเรานึ่งได้อีกห้านาทีแล้ว เราก็เทน้ำสังขยาลง ให้ถอกน้ำสังขยาลงค่อยๆเด้อเจ้า แล้วตักฟอดออก จากนั้นปิดฝาประมาณซาวนาที ให้เปิดฝาทุกๆสิบนาทีเด้อเจ้าจากที่ปิดฝาแล้ว
หลัง
ให้พยายามเอาแพรเช็ดให้แห้ง สุกแล้วเด้อสังขยาข้าวเม่า แล้วแล้วเด้อสังขยาข้าวเม่าแซ่บหอมหวานมัน ทุกคนลองเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดได้เด้อเจ้า